สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านครับ วันนี้ผม มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยครับ วันนี้พาเพื่อนๆมารับชมวิธีการสังเกตทุเรียน ที่ป่วยนะครับ บริเวณที่ป่วยแล้วก็การสังเกตนะครับว่าช่วงไหนเหมาะที่สุดสำหรับ การเดินสำรวจสวนทุเรียนครับ ช่วงนี้มีการแตกยอดออกมานะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่า มีการแตกยอด อย่างสวยงามแล้วก็ ผมได้เดินมา ในตอนเช้านะครับ ก็ได้มาสะดุดตาเพราะว่า อยู่ดีๆกิ่งนี้นะครับ มีใบแก่อยู่เต็มนะครับ แต่ไม่มีการแตกยอดเลยนะครับ ใบก็ค่อยๆแห้งแล้วก็ ร่วงหล่นลงมาอยู่ที่โคนต้นนะครับ ถ้าลักษณะแบบนี้ ให้เพื่อนๆไล่ตามไปเลยนะครับ แล้วก็เวลาที่ เหมาะที่สุดในการเดิน ดูทุเรียน นะครับก็คือตอนเช้ามืดนะครับก่อนที่อากาศจะร้อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆ เดินมาตอนเช้าเพื่อนๆจะเห็นนะครับ แต่ตอนนี้ มันเป็นช่วง บ่ายนะครับก็เลยไม่เห็นน้ำที่ไหลเยิ้มออกมานะครับแต่ก็ เห็นแผล นะครับสีน้ำตาลตรงนี้นะครับ ผมถือว่าตรงนี้ มีการผิดปกตินะครับ ที่โคนกิ่งนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองตัด แล้วก็ใช้มีดนะครับขูดดูว่า แผลด้านใน จะกว้างไหมนะครับ ติดตามรับชมกันนะครับ ก่อนอื่นก็ ผมจะใช้เลื่อยตัดเลยนะครับเพราะว่ากิ่ง ใบได้ร่วงหมดแล้วนะครับและก็โคนกิ่งมีแผลนะครับ ถ้ากิ่งไหน มีแผลนะครับก็พยายามตัด ให้ชิดโคนต้นเลยนะครับ ตอนนี้ ปลายกิ่ง ไม่มี เชื้อราเข้าทำลายนะครับ ลักษณะโคน นะครับ ก็ ปกติครับ เดี๋ยวมาลองดูที่ ต้นกันครับเดี๋ยวขยับกล้องไป ดูใกล้ๆครับ นี่ครับเมื่อเฉือนออกมาสังเกตได้ว่า ตรงนี้นะครับ เปลือกมีรอยช้ำสีน้ำตาลนะครับ ทำการ ปอกออกเลยนะครับ บางท่านก็จะใช้วิธีการขูด แต่ผมจะใช้วิธีการ เฉือนเลยนะครับ นี่ครับมีเส้นสีน้ำตาลอยู่นิดหนึ่งครับ อาการ ไม่หนักนะครับ นี่ครับถ้าเพื่อนๆคอยหมั่นสังเกตในตอนเช้านะครับ ทุเรียน ที่ป่วยของท่านนะครับ ที่มีอาการเริ่มแรกของการป่วยก็ จะมีลักษณะแบบนี้นะครับจะไม่เกิดการ ลุกลามอย่างรุนแรงนะครับ ลักษณะการทำแผลนะครับ ควรเปิด ให้ มี น้ำ ไหลออก นะครับได้สะดวก เมื่อไม่เวลามีฝนตกนะครับ นี่ครับ เจอแล้วครับ มันแอบอยู่ข้างใต้นะครับ ดูครับ นี่คือลักษณะของไฟทอปเทอร่าครับ แผลตัวนี้อาจจะ ลุกลามมา สู่อีกกิ่งหนึ่งนะครับ แผลใหญ่มากครับ เมื่อใช้มีดเปิดออกนะครับ คลิปอาจจะยาวนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะ พยายามตัดให้สั้นลงแล้วก็เนื้อหากระชับนะครับ เมื่อ ใช้มีด ทำแผลเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ ผมจะ ใช้ปูนแดงนะครับ การทาปูนแดงไม่ต้องผสมน้ำนะครับ เพราะว่า น้ำเลี้ยง ของต้นทุเรียนเขา ออกมา ทำให้ปูนแดงเปียกอยู่แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้น้ำผสมนะครับ หรือเพื่อนๆบางท่านอาจจะใช้ เมทาเล็กซิลนะครับ หรือว่า พวก copper mancozeb นะครับ แต่ผมจะ ใช้ปูนแดงนะครับ ทาเลยครับ ทาแล้วก็อุด บริเวณบาดแผลนะครับ นี่ครับ แค่นี้ก็ถือว่า เสร็จสิ้นครับ ขนาดของแผลก็ ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่นะครับ คลิปนี้ก็พามาชมกันเพลินๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชม สวัสดีครับ